ดีอาซปกครองมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีค.ศ. 1884 ประเด็นปัญหาเรื่องผู้สืบทอดตำแหน่งประธานาธิบดีเริ่มกลายเป็นที่ถกเถียงกัน ในช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ 1900 เมื่อดีอาซมีอายุได้ 70 ปี ซึ่งเป็นเจตนาของเขาที่จะไม่ประกาศว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีในค.ศ. 1904 ดีอาซดูเหมือนจะพิจารณาให้โคเซ อิฟลิมันตูรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นผู้สืบทอดของเขา ลิมันตูเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มที่ปรึกษาซีเอนติโฟโกซึ่งเป็นกลุ่มที่ปรึกษาเทคโนแครตที่มีความเชี่ยวชาญทางรัฐศาสตร์ ผู้สืบทอดที่เป็นไปได้อีกคนหนึ่งก็คือนายพลเบนาโด เรเยสรัฐมนตรีกระทรวงสงครามของดีอาซและยังเป็นผู้ว่าการรัฐนวยโวเรออง นายพลเรเยสนั้นเป็นศัตรูกับกลุ่มซีเอนติโฟโกเขาเป็นนักปฏิรูปสายกลางซึ่งมีฐานการสนับสนุนจำนวนมาก ดีอาซเริ่มกังวลว่าเรเยสจะเข้ามาในฐานะคู่แข่ง ดังนั้นจึงบีบบังคับให้เขาลาออกจากคณะรัฐมนตรี ดีอาซพยายามลดความสำคัญของเรเยสโดยส่งเขาไปปฏิบัติการภารกิจทางทหารในยุโรปเพื่อให้เขาห่างจากเม็กซิโกและผู้ที่สนับสนุนเขาดีอาซรื้อฟื้นตำแหน่งรองประธานาธิบดีขึ้นอีกครั้งในปีค.ศ. 1906 โดยเลือกรามอน กอรันให้ดำรงตำแหน่งนี้แทนที่เขาจะจัดการเรื่องผู้สืบทอดแต่ดีอาซกลับลดความสำคัญของกอรัลโดยพยายามกีดกันเขาออกจากการตัดสินใจในเรื่องต่างๆค.ศ. 1908 จากการสัมภาษณ์ของเจมส์ คลีแมนนักข่าวชาวอเมริกัน ดีอาซกล่าวว่าเม็กซิโกพร้อมแล้วกับระบอบประชาธิปไตยและเขาจะก้าวลงจากตำแหน่งเพื่อให้ผู้สมัครคนอื่นๆเขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เนื่องจากเหตุนี้ตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีจึงเปิดโอกาสให้ผู้อื่นในค.ศ. 1910 หลังจากนั้นดีอาซจะลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีและลงมาทำกิจกรรมร่วมกันกับฝ่ายที่ต่อต้านเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งกลับมาใหม่ ความท้าทายที่เกิดขึ้นจากเรเยสเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้ดีอาซทุกข์ใจตลอดช่วงท้ายของทศวรรษสิ่งนี้ทำให้เขาตาบอดจนมองไม่เห็นอันตรายจากภัยคุกคามของการต่อต้านการเลือกตั้งกลับมาใหม่ที่ดำเนินการโดยฟรานซิสโก มาเดโล ในค.ศ. 1910 ฟรานซิสโก มาเดโลชายหนุ่มผู้มาจากตระกูลเจ้าของที่ดินผู้มีฐานะร่ำรวยของรัฐทางตอนเหนือรัฐโกอาวิลาประกาศเจตนาตั้งใจที่จะท้าทายอำนาจดีอาซซึ่งพยายามเข้ามาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งผ่านการเลือกตั้ง มาเดโรชูธงของพรรคต่อต้านการเลือกตั้งกลับมาใหม่ มาเดโรเลือกคู่หูของเขามาร่วมด้วยกันก็คือฟรานซิสโก บัวเกสโกเมสเขาเป็นแพทย์ผู้ต่อต้านดีอาร์ ดีอาร์หวังว่าเขาจะสามารถควบคุมการเลือกตั้งได้เหมือนการเลือกตั้ง7ครั้งก่อนหน้านี้ แต่มาเดโรมีการรณรงค์อย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพดีอาร์จึงมีคำสั่งจับกุมมาเดโรเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ชนะการเลือกตั้ง มาเดโรหลบหนีไปหลบซ่อนในช่วงเวลาสั้นๆที่ซานแอนโตนิโอรัฐเท็กซัส ดีอาร์ได้รับการประกาศว่าชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย เมื่อมีการเห็นได้ชัดว่าการเลือกตั้งถูกแก้ไขโตริบิโอ ออเตการามิเลสผู้สนับสนุนมาเดโรจึงชูกองกำลังติดอาวุธที่กูชิโยปาราโดเมืองชิวาวารัฐชิวาวาในวันที่ 10 พฤศจิกายนค.ศ. 1910 จุดจบยุคปอร์ฟิเรียโตโดยในวันที่ 5 ตุลาคมค.ศ. 1910 มาเดโรเขียนจดหมายจากเรือนจำที่เป็นรู้จักกันในชื่อ แผนซานหลุยส์โปโตซี โดยมีคำขวัญหลักว่าสิทธิออกเสียงเลือกตั้งเสรีไม่มีการเลือกตั้งให้กลับมาใหม่แผนนี้เป็นการประกาศว่าตำแหน่งประธานาธิบดีของดีอาร์นั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายและมีการเรียกร้องให้ก่อการกบฏต่อต้านดีอาร์เริ่มในวันที่ 20 พฤศจิกายนค.ศ. 1910 แผนการทางการเมืองของมาเดโรไม่ได้เป็นการร่างเค้าโครงการปฏิวัติทางสังคมเศรษฐกิจ แต่เป็นการเสนอความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงความเสียเปรียบที่ชาวเม็กซิโกจำนวนมากต้องเผชิญ แผนการของมาเดโรมุ่งเป้าไปที่การปลุกระดมให้ก่อการจลาจลต่อต้านดีอาร์แต่เขาก็เข้าใจว่าการสนับสนุนจากสหรัฐและนักการเงินชาวอเมริกันเป็นสิ่งที่คอยกัดเซาะระบอบการปกครอง ครอบครัวมาเดโรซึ่งร่ำรวยและมีอำนาจได้พยายามดึงทรัพยากรเพื่อการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองโดยน้องชายของเขาคือกุสตาโบ อามาเดโรเป็นผู้จัดการทรัพยากรเหล่านี้ในเดือนตุลาคมค.ศ. 1910 และมีการว่าจ้างนักกฎหมายจากวอชิงตันคือเชอร์บรูนฮอฟกิน ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นตัวกระตุ้นการปฏิวัติในละตินอเมริกาที่ดีที่สุดในโลกให้เข้ามาร่วมมือด้วยเพื่อดึงการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา กลยุทธ์ที่ทำให้ดีอาจเสียเครดิตกับเหล่านักธุรกิจอเมริกันและรัฐบาลสหรัฐนั้นประสบความสำเร็จ โดยผู้แทนจากสแตนดาร์ดออยล์เข้ามามีส่วนร่วมในการเจรจากับกุสตาโบ มาเดโลซึ่งนั่นทำให้รัฐบาลสหรัฐยอมน้อมต่อกฎการวางตัวเป็นกลางต่อนักปฏิวัติ กระบวนการปฏิวัติในช่วงหลังค.ศ. 1910 ได้ออกมาตอบสนองต่อแผนซานหลุยส์โปโตซีของมาเดโล มาเดโลมีสัญญาอันคลุมเครือในเรื่องการปฏิรูปที่ดินในเม็กซิโกซึ่งเรื่องการปฏิรูปที่ดินนี้ดึงดูดใจชาวนาทั่วเม็กซิโกอย่างมาก มีการกบฏเกิดขึ้นไปทั่วทั้งแรงงานในฟาร์มทั่วไป คนงานเมืองและชาวเม็กซิโกชนชั้นแรงงานอื่นๆพร้อมกับประชาชนพื้นเมืองจำนวนมากต่อสู้กับกองกำลังของดีอาร์อย่างประสบความสำเร็จ มาเดโรรวมผู้นำกองกำลังกบฏเข้าด้วยกัน เช่นปัสกาล โอโรสโก ปันโชบียา ริคาโด โฟเรส มากอน อเมเรโน ซาปาตา และเบนุสเตโต การันชา โอโรสโก เป็นชายหนุ่มผู้ฉลาดหลักแหลม และมีศักยภาพในการปฏิวัติ เขาร่วมมือกับผู้ว่าการรัฐชิวาวา อับราฮัม กอนซาเลส จัดตั้งกองทัพที่ทรงอานุภาพทางตอนเหนือ และแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ตั้งความหวังในตัวมาเดโรมากนัก กองทัพกบฏยึดเมืองเมคิกาลีและชิวาวาซิตี้ ชัยชนะเหล่านี้ได้กระตุ้นพันธมิตรคนอื่นๆ เช่นปันโช บียา โอโรสโก และบียาได้ต่อสู้และได้ชัยชนะในยุทธการที่ซิวดัตโคเรสที่มีพรมแดนติดกับเอลปิโซรัฐเท็กซัสทางตอนใต้ของแม่น้ำริโอแกรนด์ ซึ่งการรบครั้งนี้ขัดต่อเจตนารมณ์ของมาเดโร การเรียกร้องให้การก่อกบฏของมาเดโรได้เกิดผลลัพธ์อย่างไม่คาดคิด เช่นเกิดกบฏมาร์กอนิสตาคริสต์ศักราช 1911 ที่รัฐบาฮากาลิฟอร์เนีย ในช่วงที่กลุ่มมาเดลิสตาก่อการทางตอนเหนือของเม็กซิโก มีการต่อต้านชาวจีนขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคมคริสต์ศักราช 1911 เกิดการสังหารหมู่ตอเรออน เมืองตอเรออน รัฐโคอาวิลา ซึ่งเป็นเมืองชุมทางเส้นทางรถไฟที่สำคัญ มีการสังหารหมู่ผู้ลี้ภัยชาวจีน เมื่อกองทัพสหพันธรัฐพ่ายแพ้ในการสู้รบอยู่หลายครั้ง รัฐบาลของดีอาจจึงเริ่มเปิดการเจรจากับฝ่ายปฏิวัติ หนึ่งในผู้แทนการเจรจาของมาเดโล นั่นก็คือ ผู้ร่วมลงสมัครเลือกตั้งกับเขาในการเลือกตั้งคริสตศักราช 1910 ฟรานซิสโก บาสเกส โกเมส การเจรจาสรุปผลในวันที่ 21 พฤษภาคมคริสตศักราช 1911 ตามสนธิสัญญาซิวดัสซัวเรส สนธิสัญญาระบุว่า ดีอาจจะลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี พร้อมกับรองประธานาธิบดี รามอน กอลาภายในเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช 1911 และแทนที่ด้วยประธานาธิบดีรักษาการฟรานซิสโก เลออน เดลาบาลาจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง ดีอาร์ตและครอบครัวพร้อมผู้สนับสนุนระดับสูงของเขาได้รับอนุญาตให้ลี้ภัยออกนอกประเทศได้ เมื่อดีอาร์ตออกนอกประเทศลี้ภัยไปยังปารีสมีการรายงานว่า เขาพูดว่ามาเดโลได้ปล่อยเสือออกมาแล้ว เรามาดูซิว่าเขาจะควบคุมได้ไหม หลังจากดีอาร์ตลี้ภัยมีการจัดตั้งเลือกตั้งในเดือนตุลาคมโดยที่โครงสร้างอำนาจจากระบบเก่ายังคงอยู่ฟรานซิสโก เลออน เดลาบาลาเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลจนกว่าจะมีการเลือกตั้งในเดือนตุลาคมค.ศ. 1911 เดลาบาลาเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มซีเอนติโฟโก ไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นทนายความและนักการทูตผู้นับถือคาทอลิก ภาพลักษณ์ของเขาที่ปรากฏคือความเป็นพวกสายกลางแต่เผ่าฟอนฮินเซอร์เอกอัครราชทูตเยอรมันประจำเม็กซิโกซึ่งได้ติดต่อเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีได้กล่าวถึงเขาว่าเดลาบาลา ต้องการทำให้ตัวเองได้รับการยอมรับอย่างมีศักดิ์ศรีจากอิทธิพลของอดีตฝ่ายปฏิวัติโดยที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง เขาพยายามเร่งให้เกิดการล่มสลายของพรรคมาเดโรอย่างกว้างขวาง แม้ว่ากองทัพสหพันธรัฐจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายปฏิวัติ แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นขุมกำลังของรัฐบาลเหมือนเดิม ในขณะที่มาเดโรเรียกร้องให้ฝ่ายปฏิวัติวางอาวุธและสลายกองกำลัง รัฐบาลของเดลาบาลาและรัฐสภาเม็กซิโกนั้นเต็มไปด้วยผู้สนับสนุนของระบบดิอาซ มาเดโรจึงเดินรณรงค์หาเสียงอย่างจริงจังเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงนี้ แต่เหล่านักปฏิวัติที่คอยสนับสนุนเขาและมีส่วนในการบีบให้ดิอาซลาออก เริ่มรู้สึกท้อใจที่การปฏิรูปแบบกวาดล้างดังที่พวกเขาต้องการนั้นไม่เกิดขึ้นอย่างจริงจังในทันที มาเดโรเสนอแนวทางการปฏิรูปแบบก้าวหน้าหลายประการ เช่นการเพิ่มเงินทุนแก่โรงเรียนในชนบท การส่งเสริมการปฏิรูปการเกษตรบางประการ เพื่อเพิ่มผลผลิตภาคผลิตผลในที่ดิน การปฏิรูปแรงงาน ซึ่งรวมถึงค่าตอบแทนแรงงาน และการทำงานวันละ 8 ชั่วโมง แต่รัฐบาลก็ยังมีสิทธิที่จะเข้าแทรกแซงในการประชุมการประท้วง ตามมุมมองของปีเตอร์ วีเอ็น แอนเดอร์สัน นักประวัติศาสตร์มองว่า การทำของเลออนเดลาบาลาและรัฐสภา เป็นการชี้เห็นว่ามีพวกระบอบฟิเรียโตเพียงไม่กี่คน ที่อยากให้กลับสู่เผด็จการแบบดังเดิม แต่สมาชิกก้าวหน้าของปอฟิเรียอาเรียน ก็มีความคิดริเริ่มที่จะยอมรับความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลง รัฐบาลเลออนเดลาบาลาส่งนายพลวิกตอเรียโน อูเอตาไปต่อสู้กับกลุ่มสปาติสตาในโมเรโลส เขาได้สั่งการเผาหมู่บ้านและสร้างความหายนะ การกระทำของเขาทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างซาปาตากับมาเดโร และความขัดแย้งขยายวงกว้างมากขึ้นในช่วงที่มาเดโรดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี มาเดโรชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย และสาบานตนเขารับตำแหน่งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนค.ศ. 1911 แต่ขบวนการเคลื่อนไหวของเขาสูญเสียพลังและผู้สนับสนุนในช่วงรัฐบาลเฉพาะกาลไม่กี่เดือนนี้